สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะป้าอรก็คลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มไก่นะคะ ต้มโครงไก่นี่ค่ะ โครงไก่ให้น้องนะคะ น้องหมาป้าอร ก็มาคลุกใส่ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตานะคะ ทุกท่าน กะละมังหนึ่งนะคะ คุณ เอฟ ซี ข้าวก็กล่องหนึ่งนะคะป้าอรเอามานี่นะคะ กล่องข้าว ใส่ข้าวเหนียวนะคะ มาให้น้องหมานะคะ กล่องหนึ่งพอดีเลย กล่องเต็มๆเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็กะละมังหนึ่งนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวป้าอรก็จะมาแบ่งนะคะ แบ่ง แบ่งเป็นสี่นะคะ สี่ส่วน เพราะว่าน้องหมาป้าอรก็มีสี่ตัวนะคะ แม่ขาวนวลแล้วก็ น้องโซดา น้องลีโอ แล้วก็น้อง นำโชคนะคะ นี่นะคะ โครงไก่ เดี๋ยวป้าอรหาถ้วยมาแบ่งก่อนนะคะ ดูดูน้องนำโชคนะคะ ดูน้องนำโชคหิวมากเลย น้องนำโชคหิวมากเลย อุ้ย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  เดี๋ยวแม่เอาให้กินลูก เดี๋ยวแม่ให้กิน ดูดิลูกชาย ลูกชายป้าอรหิวมากเลย อ่ะอ่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็วๆ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็วๆ เนี่ยยังไม่ได้แบ่งให้เลย เอาถ้วยมารอแล้วเนี่ย อ่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็ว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 สวัสดีคุณ เอฟ ซี ก่อนนะ แน่ ดูความน่ารักของน้องเขานะคะ หิวมากเลย อุ้ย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  อุ้ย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 แกล้งแกล้งน้องเขาก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี ดูค่ะดูค่ะ เอ้ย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 เอาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็วๆอ่า อ่อนแกล้งน้องเขานะคะ คุณ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าก็จะแบ่งใส่ถ้วยนะคะ คนละถ้วยละถ้วยนะคะ คุณ เอฟ ซี โอ้โหให้น้องนำโชคกินก่อนนะคะ นี่ค่ะ คุณ เอฟ ซี โอ้โหเอาสวัสดีคุณ เอฟ ซี หน่อยอ่ะนำโชคเอ้ยสวัสดีคุณ เอฟ ซี หน่อยแล้ว <laughs> ดูสิคะคุณ เอฟ ซี แม่ขาวก็หิวนะคะ ทุกท่านดูสิคะนู่นแม่ขาวนะคะ แม่ขาวอ่ะแม่ขาวเอ้ยอ่ะแม่ขาวเอ้ยแม่ขาวนวลกระดิกหางดิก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 เลย แม่ขาวนวล แม่ขาวนวลเอ้ยหิวแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวแม่ให้นะ เดี๋ยวแม่ให้ ดูสิคะ นี่ก็เป็นจานของแม่ขาวนวลนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าออนเอาให้แม่ขาวนวลกิน อ่ะอ่ะแม่ขาวลูกให้ ให้แม่ขาวลูกให้แม่ขาวหนูกินของหนูสิอย่าไปแย่งอย่าไปแย่งของแม่เออให้แม่ขาวกินลูกให้แม่ขาว เออดูสิคะคุณ เอฟ ซี ชอบนะคะชอบแย่งนะคะชอบแย่ง อ่ะเนาะ แม่ขาวนวลก็ชอบชอบอยู่ใต้เตียงนะคะคุณ เอฟ ซี เอ้ย ป้าออนก็ให้เขาเลือกที่จะอยู่นะคะ คือปล่อยเขาแล้วนะคะปล่อยเขาแล้ว นี่ก็น้องนำโชค โอ้ กินใกล้จะหมดแล้ว อืมเห็นไหมคะ รีบกินหมดแล้วก็จะไปแย่งของพี่ๆนะคะ เท่าที่ป้าออนเห็นเห็นนะคะ ไปแย่งพี่เขาพี่เขาก็จะกัดเอา วันก่อนก็โดนพี่โซดานะคะกัด ก็ไปแย่งเขากินนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ก่อนเด้อ อร่อยมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าป้าออนก็ผสมหัวอาหารลงไปด้วยนะคะ ต้มใส่ด้วยกันเลยนะคะคลุกใส่กับข้าวเลยนะคะคุณ เอฟ ซี สีสันน่ากินมากเลย น้องหมาป้าออนชอบกินมากเลยนะคะทุกท่าน โอ้โหตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวพาไปดูโซดาแล้วก็ น้องลีโอนะคะทุกคน
ก็เจ้าลองมาเราเล่นกันเวนนะ
อ๋อหกโมงก็ไปแกงน้ำแกงหอยให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยกินแล้วก็แม่กินข้าวอิ่มแม่จังได้มา เออเอาข้าวมาให้น้องหมาต้มไก่มาให้น้องหมานี่แหละ ต้มโครงไก่แล้ว เอามาคลุกใส่ข้าวให้น้องคนกินเนี่ย กินด้วย
เห็นเจ้าอยู่เหรอ
เฮ้อ
เห็นรถแม่เท่าเหรอ
อ่า
มันเขาไปเกี่ยวเข้ามานะ
อ่าอ่า
คนพากันมาคนมาพากันมานะ
อ่าอ่า
เอาคนหัน
อ่า
หมอแจ็คเห็นนั้นเอาคนแล้วเหรอ
เออ
หมอแจ็คอัน ว่ารถแม่เท่าแล้วเหรอ
โอ้โหลีโอกินหมดแล้วละลูกโอ้โห เอากินลูกกิน หมดแล้ว ล่ามโซ่ไว้ไม่ใช่อะไรคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะปล่อยนะคะจะปล่อยเพราะว่าปู่ผ่องให้ให้เอาน้องลีโอนะคะไปนอนอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวป้อนก็จะปล่อยถ้าไม่ปล่อย ถ้าไม่ผูกไว้นะคะคุณ เอฟ ซี ก็จะวิ่งตามป้าอรเวลาป้าอรไปโน่นนี่นั่นนะคะจะวิ่งตามน้องลีโอ ป้าอรก็เลยต้องเอาโล่โซ่นะคะล่ามไว้ กินเก่งมากเลยเกลี้ยงหมดเลย โอ้โห อ่ะลูกอ่ะ อ่ะกินลูก ก็จะอยู่มุมนี้นะคะคุณ เอฟ ซี อันนี้น้องลีโอ ป้าอรผูกโซ่ไว้ตั้งแต่ป้าอรไปขายกับกล่องข้าวแต่หัวค่ำ ตอนกลางวันก็ปล่อยน้องเขานะคะปล่อยน้องเขา พอป้าอรจะไปขายของไปโน่นนี่นั่นก็จะผูกไว้ เพราะว่าวิ่งตามค่ะทุกคน ป้าอรกลัวรถชนนะคะกลัวรถชนเพราะว่าเห็นเห็นหลายตัวแล้ว น้องหมาที่โดนรถชนนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะปล่อยน้องเขาก็จะวิ่งตามป้าอรไปที่บ้านนะคะไปนอนที่บ้านปู่ของยาพาเนี่ย น้องลีโอเนี่ย แสบหลายเอ้า หัวตะไคร่กระยำบัดเนี่ยโอ้ยแสบหลายแสบหลาย ไหนดูสิโอ้ยคุณคุณคุณโซดาเนี่ยยังไม่กินเนาะเดี๋ยวถ้าปล่อย น้องลีโอออกมาเนี่ยเรียบร้อยน้องลีโอนะคะเนี่ยข้าวเนี่ยป้าอรแบ่งให้เท่ากันนะคะ อันนี้กินแต่ กินแต่ตอนไก่โอ้ ก็โอเคนะคะเดี๋ยวปอนพาไปดูแม่ขาวนวลแล้วก็ลูกๆนะคะลูกน้อย ก็ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนี่นะคะน้ำป้าอรก็เตรียมไว้ให้แม่ขาวนวลนะคะ นู่นค่ะแม่ขาวนวล ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> อาจ๊ะจ๊ะจ๊ะอาจ๊ะจ๊ะจ๊ะ